ที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นะครับกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับพิมพ์ตำไทย ยกที่สอง
ก่อนกาฬสินธุ์มาไล่ให้ได้ยินได้ดูทางออนไลน์
ตำไทยครับ
ขอบคุณแฟนคลับที่เฝ้าติดตามทั้งหญิงชายเอาโชคมาฝากอยากให้รวยกันทุกรายดวงดีก็จัดไป
ตำไทยครับตำไทย เนี่ย
ถูกรางวัลใหญ่กันทุกทุกคน
อืม
จ้ว
อ่ะให้เห็นก่อนนะครับแชร์ไปเฟซตัวเองนะครับทุกคน แชร์ไปเฟซตัวเองนะครับแชร์ไว้ดูนะครับให้กัลยาณมิตรให้เพื่อนๆเฟซของเราได้ดูได้รู้ได้เห็นนะครับ ได้ดูก่อนนะครับไม่ต้องเอาไปแชร์ สามแชร์สี่แชร์เหมือนชาวบ้านเขาหรอกนะครับมันเสี่ยงต่อการถูกบล็อกอย่าไปแชร์ลงกลุ่ม เพราะบางกลุ่มเขาก็มีกฎในการแชร์ลิงก์ไปนะครับเราจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มอีกนะครับถ้าใครเป็นเจ้าของกลุ่มก็ไม่มีปัญหา นะที่สำคัญเราให้เร็วเดี๋ยวมันจะมีปัญหา <laughs> อ่าโดยเฉพาะเจ้าที่ขายลอตเตอรี่อยู่นะครับโอ้ยไม่มีมีอยู่ใบละร้อยสี่สิบเอาไหมไปร้อยยี่เอาไหมอย่างเงี้ย นะแอบแอบไปหาเอาน่าจะขายแล้วล่ะนะแอบไปหา แต่อาจารย์ยังไม่วงให้นะครับ แต่บางคนก็รู้แล้วล่ะนะนะก็รู้ใจกันทัก inbox เพจทัก Messenger มาของอาจารย์รู้รู้ <laughs> นะอาจารย์ยังไม่วงนะครับบางคนเห็นเลขก็เพ่นแนบออกไปพอเลขเข้าก็กระโดดเข้าไปเข้ามาอย่างนั้น นะไม่แจ้งแอดมินว่า ลูกเล่นโทรศัพท์กดออก <laughs> ก็ฟอร์มเดิมๆอยู่นะครับเพราะว่าบางทีมันจะมีปัญหานะ การเชิญกันหรือใครก็แล้วแต่มันเป็นเป็นบอสความปลอดภัยนะครับโดนดีดออก นะแม้แต่อาจารย์บางครั้งยังโดนดีดออกจากกลุ่มเลย <laughs> นะเขาไม่รู้นะ บอสมันดีดออกทันทีเลย นะครับนะ ลาวขึ้นให้ใหม่ครับไม่ทัน คุณอะไรเนาะเนี่ยภาษาอังกฤษนามคุณสวงสวงเนี่ย ธมทันอ่ะน่าจะเป็นเก้าอ่ะดูอีกที่หนึ่ง ทางที่ดีอาจารย์ว่าแชร์นะแชร์ไปเฟซตัวเองแล้วก็ ไปกดที่รูปรูปที่อาจารย์กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเห็นคอมเมนต์นะครับก็ปัดคอมเมนต์ไปทางขวามือ ก็จะเห็นสกอร์ที่อยู่ด้านล่างกดเลื่อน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 มาเลื่อนจนมาเห็นที่อาจารย์โชว์ นะครับเป็นแบบนี้แหละเหมือนคลิปวิดีโอนะเอา นะครับมันจะเสียเวลาไหมนะทุกคนเขาตำไทยกันแล้วนะครับเอาไปแบบนี้แหละนะ นะเอาตำไทยครับเดี๋ยวให้ทวนเนาะนะมันได้ขึ้นภาพแล้ว ตำไทยครับทุกคน ยังไม่สิ้นสุดการไลฟ์ทุกคนเห็นหมดนะครับขออย่างเดียวขอให้แชร์คนละแชร์ไปเฟซตัวเองแชร์ไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนคลิปคลิปหนึ่งวิดีโอวิดีโอหนึ่งนะครับในเฟซของเรา เราไปทำธุระไปทำอะไรก็แล้วแต่นะไปแล้วค่อยมากอดูได้นะครับนะค่อยมากอดูได้ อ่ะต่อไปรัฐบาลนะครับ ถึงไหนแล้วท่านเดี๋ยวระบบจะมีปัญหานะครับ ตามไทยนะครับตามไทย พิมพ์คอมเมนต์ให้หน่อยครับเพราะจะเช็คจากคอมเมนต์นะครับ เช็คสัญญาณโทรศัพท์ตัวเองจากคอมเมนต์ เห็นเนาะ เห็นคุณยุพานะครับคุณปากกา อ่ะทุกคนนะครับรัฐบาลไทยนะ รัฐบาลไทยนะครับนะเป็นไหนล่ะเห็นไหมขึ้นไฟไว้ นะแนวทางล่างนะครับรัฐบาลไทย ประจำงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับหกสี่กับผมกรกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวจะทวนนะเดี๋ยวขอให้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะมีปัญหาอ่ะตามนี้นะครับ ล่างเก้า สี่หางตามนั้น ชอบตัวไหนก็ว่ากันไป งวดนี้อาจารย์นั่งทำแล้วไล่แล้วไล่อีกไม่ผิดพลาดเหมือนคราวที่แล้ว <laughs> คราวที่แล้วเนี่ยเป็นความผิดพลาดของตัวเองนะครับ เอาบนมาล่างเอาเอาล่างเอาบนไปใส่ออมสินมาดูโอ้ยคนละเรื่องเลย ตาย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  นะวันหวยออกแล้วล่ะ ถึงรู้ ก็ดีนะครับที่ได้จัดธกสไว้สองหนึ่งตรงๆก่อนนะ เนี่ยได้ทุนคืน อันนี้คือแนวทางล่าง นะครับต่อไปบนนะให้ครั้งเดียวเลย ยังไงให้แล้วก็ให้เลยนะครับ ให้แล้วให้เลยนะครับต่อไปบนนะครับแนวทางบนนะทุกคนเห็นแล้วก็อ๋อตัวเดียวกันงวดที่แล้ว <laughs> ผิดพลาดนะอ่ะ อ่ะห้านะครับนะงวดที่แล้วอาจารย์ มันเป็นบนนะสองนะแต่เอาสองไปล่างเอาห้ามัน นอนไม่หลับเลยครับทุกคนนะ ผิดพลาดผิดพลาดไม่น่าให้อภัย เห็นไหมเอ่ย อันนี้คือแนวทางบนนะครับ แคปไว้แชร์ไว้เฟซตัวเองนะ ชอบตัวไหนก็ ไปเทียบชนหลายๆสำนักดูนะครับ เพราะว่าบางสำนักเขาก็อาจจะมีเด่น ของเขา ถ้าเด่นชนเด่นก็เอามาเป็นตัวเด่นของเรานะ เป็นตัวเด่นนะครับอย่าจะไปหลงขออย่างเดียวเราเปิดใจนิดหนึ่งอย่าไปเชื่อกับคำว่า ดับนะครับเลขไม่มีดับหรอกนะเขา ดูผลการออกทุกคนก็เห็นเขาใส่ทุกลูกจากศูนย์ถึงเก้านะ นะครับดับนะไม่มีขายไม่มีจำหน่ายหาซื้อลอตเตอรี่เลขตัวที่มัน ไม่ออกมีขายไหมอาจารย์ก็จะซื้อเหมือนกันตัวไม่ออกเนี่ย <laughs> จะไปซื้อแม่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเนี่ย แปดแปดเนี่ยตัวไม่ออกเนี่ยเขามีจ่ายไหมเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับเขาเอาตัวที่มันออกเท่านั้นนะครับตัวที่ไม่ออก ใครๆก็ให้ได้เพราะเลขมันออกแค่สองตัวเนาะเลขล่างเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยอีกตั้งแปดตัวมันก็ไม่ออกสิอืมใครๆก็ให้ถ้าแน่จริงก็ให้ตัวมันออกเอาให้สักตัวหนึ่งก็พอนะครับอย่าไป เชื่อพวกอวดตริเลขดับเลขดับนะครับว่าเลขดับอาจารย์เยอะแยะนะ